พี่น้อง เนี่ย ต้นเตี้ยๆเบิ่งดูมาเบิ่งรวยมัน
โอ้
ว้า
เบิ่งเบิ่งของแปลกอีกแล้วเบิ่งของแปลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ต้องเอาไอ้มันคุ้มค่าหน่อยเดี๋ยวมาหาล่ะ นี่เบิ่งโอ้นี่บ้านโบราณนี่เบิ่งเบิ่งของแปลกว่าซั่นกล้วยยังนี่ใช่
กล้วยหอม
กล้วยที่เราซื้อไหว้
ปาด
กล้วยหอมเตี้ยแต่หน่วยแต่แต่แต่หน้าปลูกถ้ามีโตมีที
มันคือต้นน้อยกู
มันหน่วยมันใหญ่เนาะ
หน้าเอาหน่อมันไป
โอ้เดี๋ยวสิมาเอาหนอจักสองสามหนอเด้อ
เออแต่ขอให้
ฝนตกหน้าฝนนี่
แต่นี่ขนาดหน้าแล้งนี่ขนาดฝนหน่วยมันสิปะ
ปาด
มันถึกน้ำ
โถเด่นนี่
เนาะ
ตลอด
เออ ต้นเตี้ยๆนึงหน้าปลูกยังว่าน้ำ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 ข้างสา
เมื่อต้นเตี้ยๆ เฮ้ยไปยืนดูดิเตี้ยขนาดไหน เธอก็เตี้ยแล้วนะต้นกล้วยก็ยังเตี้ย
ถ่วมหัวไปแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวหน้าฝนนี่มาสับหนอ
อืม
เออก็จะกะหน้าฝนเอาไปปลูกไว้จัก
คันสระถมใหม่
เออสะสมใหม่
อ่ะอันนี้กล้วย
ว่าสิลงข้าวกับกล้วย
กล้วยหอม